สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูนายนะครับมีวิธีการง่ายๆในการจะวัดไซส์นิ้วตัวเองนะครับ เวลาที่เราอยากได้นะครับซื้อซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อแหวนนะครับ หรือว่าเราอยากจะได้ซื้อของขวัญให้ใครสักคน แต่ว่าไม่ได้มีพวงแหวนวัดไซส์นะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ร้านเครื่องประดับนะครับ ก็ให้เราใช้วิธีแบบนี้นะครับ อ่าให้เราตัดกระดาษนะครับเป็นเส้นหน้ากว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับอ่าเราวัดไปก่อนเลยนะหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้นะ อ่าไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะครับ เอาโดยคร่าวก็พอนะครับนะเราวัดไปนะครับ ตีเส้นหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเอาโดยคร่าวแบบนี้ละกันนะครับ ทีนี้ค่อยๆใช้กรรไกรตัดออกมา ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ ย้ำอีกทีนะ สามารถแบบ ออกจากเส้นหรืออะไรได้นิดหน่อยนะครับ ให้หน้ากว้างประมาณหนึ่งเซนแบบนี้นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเอาที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเอากระดาษที่เราตัดแล้วเนี่ยพันรอบนิ้วให้พอดีเลยนะครับ อ่าไม่ต้องรัดจนแน่นเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปไม่ต้องเผื่อเลยนะครับ วัดให้พอดีเลยนะนะครับ นี่นะครับ อ่าพอเราวัดแบบนี้ได้เสร็จแล้วก็ให้เอาดินสอเนี่ย mark ไว้นะครับปึ๊บ แบบนี้นะอ่ะพอออกมาเสร็จแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอา เอ้ย เราก็เอาไม้บรรทัดนะครับ มาวัดความยาว คลี่ออกมาวัดความยาวว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่าสมมติเราวัดแบบนี้นะครับ ความยาวที่ได้สำหรับนิ้วชี้ของผมก็คืออ่าประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับ อ่าอันนี้แหละครับ เราก็เอาส่วนนี้นะแจ้งไปให้กับทางร้านค้านะครับ หรือว่าอันนี้เราจะเอาไปอลองดูตารางก็ได้นะครับ ตารางเทียบไซส์แหวนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ ใต้คลิปนะครับในคอมเมนต์นะแล้วลองเทียบดูว่าอันเนี้ยนะครับเส้นเส้นเนี้ยของเรายาวเท่าไหร่แล้วมันจะเท่ากับเท่ากับไซส์แหวนเท่าไหร่ จริงๆอันนี้คือเส้นรอบวงของวงในของวงแหวนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเส้นรอบวงของแหวนด้านในเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วเอาไปเทียบดูนะถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงสอบถามทาง inbox ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับ การรับชมรับฟังนะครับผมถ้ามีอะไรก็ติดต่อกันมาได้ตลอดครับ สวัสดีครับ